ความจริงแล้วเนี่ยผมเป็นรุ่นน้องพี่เขานะ ตอนผมเข้าปวชปีหนึ่งพี่เขาเป็นคนรับน้อง ก็เลยจำได้ ก็ ฟังรู้เรื่องไหมเสียงเบา ก็วันนี้พี่เขาอยากให้มาเล่าให้ฟังว่างานอุตสาหการกับงานไฟฟ้านี่มันไปเจอกันยังไง ความจริงแล้วผมก็จบไฟฟ้านะ ผมจบไฟฟ้าของเรานี่แหละ แต่ว่าก็ไม่ได้เรียนเก่งอย่างพี่เขาพี่เขาเป็นคนเรียนเก่ง ผมก็เรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสไปอยู่ในเจอกับน้องๆนะครับ ผมก็จบแล้วก็เลยต้องออกไปทำงานข้างนอก นะจบป.ตรีทางไฟฟ้าผมก็ไปทำงานบริษัทเกี่ยวกับออกแบบโรงกลั่นน้ำมัน ก็เลย พอรู้เรื่องบ้างนะครับ ก็เวลาเราจบวิศวะนะ จะบอกเขาว่าเราเป็นวิศวะนี่คือเราต้องมีใบอะไร ถ้าเราไม่มีใบกวนี่เราก็อาจจะไปทำงานที่วิศวะสายตรงไม่ได้หรือเปล่า กวไฟฟ้ามีกี่แบบ มีกี่แบบ มีไฟฟ้าอะไรบ้าง ไฟฟ้ากำลัง แล้วไฟฟ้าสื่อสาร ใช่ไหม คอมพิวเตอร์มีไหม ไม่มี แสดงว่าเราไปทำงานด้านคอมพิวเตอร์ไม่ต้องใช้ใบกวใช่ไหม ช่วงที่ผมเรียนผมก็เป็นคนชอบเรียน เพราะไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เรียนกับเขาก็เลยเรียนหมดนะผมก็เลยมีกว2ใบทั้งสื่อสารและกำลัง กำลังผมสามัญ ก็ความจริงแล้วผมมี3กวอีกใบหนึ่งอุตสาหการ ก็ เวลาไปทำงานนี่จบไฟฟ้านี่ไม่ว่าจะคอมพิวเตอร์อะไร เราคิดว่าเราไปทำงานแล้วเจอคนจบจากหลายรูปแบบของคณะไหมคิดว่า ต้องหลายรูปแบบแน่เลยใช่ไหม ถูกไหมอย่างเมื่อกี้เนี่ยเช้าเนี่ยผมไปดูนักเรียนส่งไปทำปริญญานิพนธ์หรือโปรเจกต์ที่เราเรียกกันเนี่ย ของอุตสาหกรรมใครอยู่กับผมเนี่ยโปรเจกต์ตอนปี 4ต้องทำกับบริษัทเท่านั้น ผมไม่รับนักเรียนที่ไม่ทำกับบริษัท